มื้อนี้พามาเที่ยวงานสวัสดีและพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้พามาเที่ยวงาน บุญ งานวัดเนาะทุกคน งานวัดเนาะทุกคน เอาบรรยากาศคน งานวัดบุญ
เนาะ
บ้านประเพณีเนาะทุกคน
ที่พอยังมีเฮาหัวใจรอเราว่าสิเป็นจังไดมานี่มีการกาที่มีบวยมีข่าวฟันน้ำแดงอ่านอยู่ในเรื่องพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว เนี่ย
แต่ว่าลงไปแล้วก็เป็น
เวทีหมอลำ ทุกคน
หา มีคือกันจะว่าให้ลูกออกมา
เสียงแคนแดนจำปา
เจ้าเจเนาะเอายอมจะเด่นน้องเจจะเบิ่งว่าสิเย็นจังน้ำหรือสิฮ้อนจังไฟเนาะ บัดนี้เพื่อว่าเป็นการซับซ้าเสียเวลาเนาะให้พี่ให้น้องเฮากำลังอันต้องแกงต้องขาบัดนี้เนาะทั้งยีพยาบาลไปอ่าแล้วก็ขอขอบคุณกับใจเด้ออันทั้งย่าแม่สาพันธ์แม่ยิ่งบ้านเนาะพร้อมด้วยอันผู้ยิ่งบ้านเบิดสุขุสุคนที่เอื้อเพื่อ
คนเต็มแล้ว
อันอาหารการขับสันอาหารการกินโอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่มาหอดจอดถึงกันแม่นแตงพักเข่าโลดเนาะดีอกดีใจหลายเนาะก็ถือว่ากินอิ่มหนำสำราญเนาะพี่น้องบ้านเฮาต้อนรับครับสู่อย่างเป็นทางการก็ถือว่าอันอันไหนสิลุล่วงไปด้วยดีก็
เดินแคบโพด
อันผ่านการจิตสีน้ำน้ำผ้าเนาะของการจัดตั้งทุกภาคส่วนเนาะที่ได้เอาใจใส่ซอยกันเนาะก็ถือว่าบ่ให้ขาดตกบกพร่องว่าสิเป็นน้ำกินน้ำใส่น้ำอาบเนาะเพราะว่าสิเป็นอันอาหารการกินเนาะ อาหารแรงกระแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบใจได้หลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งบนคำนำชั่วเป็นพ่อมใส่ตัวให้หลานเบิดสุขุสุขคนเอาเพื่อว่าเป็นการซักซ่าเสียเวลาตอบสนองให้หลงม่อนคนสีซ้อจันทรตีคอยขอรอยยิ้มมันแสนหวานประสานเสียงสองคนสำหรับนางเอกสาววงเดือนในจะป่าพี่น้องขอเสียงเนี่ย
มน เสียงสอน เสียงเศร้า ความคนเหงา ฟังข้างใด ใจคิดถึง หนุ่มได้ น้อง ส่งเสียงซอ มาหา ใครคนเดิมพี่หลงวน วนเสียง อ่อนอีละอีอ่อนอ่อนบนเสียงซอละเมื่อไอ้ฟัง อ่อนอ่อนละเสียง อย่าเดียวว่าอยากมาเห็นหน้า คนคอยเอาท่าอยากเอ็นลุงตากลม แววแต่เสียงไอ้ซีซอฝากลมแววแต่เสียงไอ้ซีซอฝากลมได้พอได้สมแต่คือสิเป็นลุงตา คนคอยด่าเขาหลงมุนได้พี่คนคอยด่าเขาหลงมุนได้พี่คือตั้งในมือนี่จึงซอยสมังเหมือนดังว่าโดนลาดสังงังยังมาเป็นคือโลกเราอะน้ำแรงเศร้าเศร้าหลายบ้านก็คือกันเนาะพี่เศร้าหลายบ้านก็คือกันเนาะพี่ทั้งคุณทั้งพี่ก็ดังไอ้บ่ลังหรือไอ้ตั้งใจเดินในหักยานว่าเป็นหลักกินแล้วห่วงน้ำซออา มนต์บาดใจละอ่อนอีอ่อนตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายไล่ห่าวแท้พี่ สักสายไล่ห่าวแท้พี่จังแม่นไอเสียบานดีแท้นอ สอเอ้ยน้องหลงมนเสียงเจ้าอยากเลี้ยงอยากเอาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพ่อ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพ่อมาไว้อ่อนอ่อนละสีสอกล่อมนอน เสียงซ้อนยามนอนยามนังเสียงซ้อนยามนอนยามนังคือเป็นบาดนังไม่ได้บ่ทีซ้อเวทีสีทรงตำลมรอเวทีสีทรงตำลมส่งไว้คนรอส่งซอเสียงอึง ส่งซอ รอเสียง ขอกราบสุขสบายดีพ่อแม่ท่านหาดเบอร์สุกูสุคน วันนี้วงเดือนมายินดีพ่อหน้าพ่อตาพ่อแม่พี่น้องผิดพลาดประการใดวงเดือนกับขอกราบขอโทษขออภัยกับพี่พ่อแม่ พี่น้องเอ้ยเสียงกับสิบซบใสเนี่ยเพราะว่าเป็นหวัดไอลงคอเนี่ยหัวหน้าพันกับพาออกงานคู่มือคู่มือจนบ่มีเวลาเลยพักอีเมีย เอาไปนี่สิบพออย่างไรใหญ่ห่าง มาพบกับเพลงที่สองกันแล้วกัน อันเพลงนี้มีชื่อว่าสะใภ้อนาถาได้พี่น้องเด้อสืบสอบเพลงใดมักเพลงใดก็ขอกันเข้ามาได้ ยังก่อน หวังเพื่อนสูงเสียดฟ้า เงยกระดาษสอดส่องมองดาว คนจนขาดสนยากเรา เงินเกี่ยงเป่าอย่าบ่เห็นข่าว ย้อนว่าใจเรียน จูงแขนมารวมใส่ข้าวสะพายแสนอนาถา ที่แม่ยาเที่ยวสิ่งตา ใส งานสุเบิดสุดานยังว่าคานจุดลำเท้าสาม อย่าว่า กระแทกแดกดัน แต่ละวันสักเสียมเหียนใจ ก้มหน้า กรรม ก็ยังหัก